สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กันที่
สวนอาหารจ้อก้อฟาร์ม
วันนี้นะครับเรามาในงานเลี้ยงส่งนะครับ คุณลุงของผมเองนะครับ ซึ่ง เป็นละมุด สับปะรดฝรั่ง เดี๋ยวเราต้องไปสัมภาษณ์ คุณลุงสักหน่อยครับลุงชื่อลุงไม้นะครับผม
Oh, the food's pretty good. Very good. Oh, I like the weather's good. <laughs> A little humid and hot and humid, but oh, I'm married, not people. Well, on an individual basis, I mean, you take people as they are, each person as they are. Talk to them.
ขอให้พี่มาลีกับพี่ไม้นี่ มีความสุข มีโชคความโชคดี ได้อยู่เมือง Thai นี่ให้ ประสบแต่ความดีความงาม สิ่งไหนที่ดีๆก็ขอให้ได้ แล้วก็พวกด้วย ถึงผมอายุจะมากกว่าก็ต้องถือว่าเป็นเขยน้อยกว่า และเขยทุกคนนี่ก็ให้ความเคารพนับถือ แล้วก็ถ้ากลับไปอเมริกาก็ทุกคนก็จะคิดถึงอยู่ตลอด แล้วก็ถ้า เมื่อไรที่มาอยู่เมือง Thai ก็จะให้การต้อนรับด้วยความยินดียิ่งครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขและโชคดีครับ
ครับ <laughs>
ครับ
ก็อิ่มหนำสำราญกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม รอจินจุ้งนะครับ จุ้งไม่มาสักทีไม่ได้กินจุ้ง ยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสถานที่อันทรงเกียรติของเรานะครับผมจ้อก้อฟาร์มนะครับสวนอาหารจ้อก้อฟาร์ม สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ในที่สุดนะครับผมกุ้งก็เดินทางมาถึงแล้ว ไปกินกันอีกรอบไหมคะไม่ไหวแล้วอิ่ม มาทำอะไรตอนนี้มันนะ กลับไปกินอยู่บ้าน